มาถึงช่วงนี้ครับเป็นช่วงของ
3 2 1 Action
เบื้องหลังละครช่อง 7 ดีๆนะฮะ
มีให้ชมในช่วงนี้
และวันนี้เนี่ย3 2 1 Action บอกได้คำเดียวว่าหนุ่มๆจะต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้แน่นอน
อ้าวทำไมนั่งติดอยู่พี่
ไม่เดี๋ยวสิจะประกาศ
ก่อน
เลยพูดง่ายๆว่าน้องคนนี้เนี่ยพอขึ้นจอปุ๊บเนี่ยมีขนลุกฟูขึ้นมา Aum patcharapa
มาเหรอ
มาที่หมอชิต
จริงเหรอ
ลุกขึ้นเร็วลุกลุกลุก
ไหนอะมานี่
นี่แต่ว่าขอบอกว่าของดีแบบนี้ต้องอดใจรอนิดนึงนะคะพี่ชาวและนอกจากนี้นะคะพี่อ้ำไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะพาปานกัญญาพี่อ้วนรังสิตนะคะและอีกคนนึงเป็นบุคคลที่สำคัญของเอียมากเหมือนกันค่ะพี่ป้องณวัฒน์ก็มาด้วยเหมือนกัน
โอ้ย
ไอ้ป้องมาด้วยเหรอ บอกมาหาพี่เลยนะและที่สำคัญคืออยู่ไหนกันเนี่ยว่าแต่พวกเขาสี่คนอยู่ไหน
ก็อยู่
ซ่อนตัวเก่ง
อยู่ในสกู๊ปเบื้องหลังในรอยรัก มาในสกู๊ปละครในรอยรักแต่ว่าจะเป็นละครแนวไหนเนี่ย ต้องไปถามป้องจัดหน่อย
พี่ป้อง
เคลียร์หน่อย แม่
เป็นโรแมนติกดราม่านะครับก็ละครหลังข่าวนะที่เป็นดราม่าเกี่ยวกับความรักชิงรักหักสวาทกันอะไรแบบนี้
อ้ำรับบทเป็นมั่นมัสลินค่ะเป็นหญิงสาวอายุ 24 ปีหน้าตาสวยเก๋แล้วก็เป็นคนดื้อรั้นจบปริญญาตรีแล้วก็กำลังจะต่อปริญญาโทแต่ คุณพ่อเสียชีวิตกระทันหันก็เลยต้องกลับมาดูแลแม่และยาย
เจอกันบนเครื่องบินนะฮะเขาจะแบบอยู่ในโหมดเศร้าๆเงียบๆใส่แว่นไม่ค่อยสนใจใคร เห็นไหมฮะเราก็เห็นแล้วก็เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่เราถูกใจถูกชะตาเราชอบ แต่ก็ดูเขาก็เฉยๆช้าๆไม่ค่อยสนใจคงเป็นเตะตาเตะใจที่จุดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รับบทเป็นกุเทพครับก็จะ เป็นหลานของพี่ป้องแต่ว่าจะเป็นอาหลานที่อายุใกล้เคียงกันแล้วก็สนิทกันมาก
ตัวการนนท์ที่ผมเล่นเนี่ยนะฮะก็จะไป รักผู้หญิงคนเดียวกับหลานตัวเองแต่เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเป็นคนที่หลานเราชอบ
บอกผมมาสิ
หยุดเสียงดังได้แล้วนะ
รักกันตั้งแต่เกือบแรกพบเลยค่ะ
เข้มแข็งไว้นะครับ
ขอบคุณนะคะแต่ต่างคนต่างก็คือพระเอกก็จะมีคู่ของตัวเอง
คุณพ่อกับคุณแม่อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันรู้จักกันแล้วก็แบบรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆกานนท์อย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีปัญหาชีวิตเหมือนกันอีกคนนึง แล้วก็เป็นเล่นเป็นแฟนกับพี่ป้อง ซึ่งพี่ป้องก็เหมือนแบบ จะไปรักกับนางเอกแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้เขาแบบรู้สึกเหมือนแบบปัญหารุมเร้าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนแบบ ก็คอยช่วยเหลืออยู่เหมือนกันแต่ช่วยเหลือในฐานะแบบ เพื่อนกันหรืออะไรเงี้ย
เดี๋ยวไม่รู้จะโทรหาใครอะค่ะ ยายกิฟก็ไม่ว่าง
ก็ดีสิอีกนะครับที่คุณไม่รู้จะโทรหาใครแต่คุณก็ยังโทรมาหาผม
ตอนแรกเนี่ย มัทุรินเขาไม่รู้ไงคะแต่ตอนหลังเนี่ยพอมัทุรินรู้แล้วเนี่ยเขาก็หึง
มัทุรินก็ต้องหึงผมอยู่แล้วหึงการนนท์อยู่แล้วเพราะว่าก็คบมานานชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกับว่าพอผมมีท่าทีไปสนใจผู้หญิงคนใหม่คนอื่นเนี่ยเป็นธรรมดาเขาก็ต้องไม่ชอบ
ส่วนเราพระเอกก็คิดว่าเราคบกับหลานชายของตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นก็ความรักมันก็ลำบากที่จะไปกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
character ละครแต่ละตัวเนี่ยมีเหตุผลของตัวเอง คือไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ใครร้ายก็ร้ายร้ายดีก็ดีดีไม่ใช่ว่าค่อนข้างจะบทละครค่อนข้างจะดีนะฮะกลมดีอันนี้ต้องคอยติดตามชมครับว่าใครจะหลีกทางให้ใครนะฮะแต่ไม่แน่ว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ทำให้ อาจจะแห้วทั้งคู่ก็ได้นะหรือว่าอาจจะยังไงเราไม่รู้เพราะว่าบทเรื่องนี้เขาค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็หักมุมตลอด
คุณตั้งสติหน่อยสิ
มันจะเป็นแบบการพัฒนาที่ค่อนข้างสูงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแบบเร็วมาก
น้องตาเรื่องนี้ก็เป็นผู้หญิงที่ น่าสงสารครับก็ เหมือนสถานการณ์พาไปให้เขาเป็นคนไม่ดีทำในสิ่งที่ไม่ดีทำร้ายนางเอกบ้างอะไรเงี้ยครับ
นี่เธอว่าพ่อแม่ฉันเหรอ
คำว่าใจร้ายสำหรับพวกเธอ มันยังน้อยไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ฉัน
มันไม่ได้ร้ายเลยค่ะแต่มันเป็นแบบสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบรักผู้ชายคนหนึ่งมากๆทำ
กุ๊กกิ๊กเราก็กุ๊กกิ๊กเยอะนะคะก็คือเข้ากับป้องทีไรจะต้องมีฉากที่มองตากันตลอด
มีอยู่แล้วนะฮะฉากแอบจีบกัน <laughs> โดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้นะครับ
แต่ตัวนี้เราจะไม่เล่นด้วยนะเราจะทำตาแบบ เฉยๆอะไรเงี้ย
ผมมาทำงานเวลาวิดีโอครั้งแรกก็ยังไม่รู้สไตล์เลยนะครับก็จะบอกครูดาวช่วยบอกด้วยเพราะว่า อาจจะแบบยังไม่เขาเรียกอะไรอะยังไม่รู้ว่าที่นี่ชอบแบบไหนผมก็พยายามจะศึกษาอยาก ให้เข้ากันให้ได้นะฮะ
จริงๆรู้จักป้องมาก่อนค่ะป้องเป็นคนที่น่ารักนะคะเขาเล่นเขาจะมีท่าเยอะอะค่ะ
เคยขึ้นเรือแบบนี้จริงๆเหรอ
ก็ไม่เคยดิครับ เดี๋ยวนะมันยืนเขาห้ามยืนไม่ใช่เหรอคุณเดี๋ยว
พี่อ้ำน่ารักน่ารักมากๆแล้วก็สนุกก็เหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ผมก็เห็นความตั้งใจของเขาเป็นพิเศษนะครับก็เห็นเขาแบบ เหมือนแบบ อ่านบทเยอะอะไรเงี้ยท่องบทเยอะกว่าปกติ ซึ่งก็เป็นภาพที่ไม่เคยเห็น
ก็เป็นมืออาชีพนะครับก็ทำงานเก่งครับแล้วก็ คือเก่งไม่หลอกใครคืออารมณ์แบบว่าสมมติ5 4 3ตึ้งเนี่ยเราต้องพร้อมนะเพราะถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเขาจะมุดร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาร้องไปก่อนเลยนะเราช้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เบื้องหน้าเราก็อาจจะเครียดนิดหน่อยนะคะแต่เบื้องหลังนั้นสนุกมากค่ะ
ผมว่าบทประพันธ์ก็อย่างที่บอกนะฮะตัวละครทุกตัวกลมนะฮะมีทั้งดีและเลวไม่ใช่ว่าดีดีนางเอกกับเลวเลวไม่ใช่คือผมว่ามันเกิดขึ้นได้กับคนในสังคมจริงๆเราก็มีมุมดีและมุมไม่ดีใช่ไหมฮะและเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ เป็นการสอนเราได้หลายอย่าง
ในเรื่องเนี้ยทุกคนน่าสงสารทุกคนมีปัญหาของตัวเองหมดเลยอะค่ะที่มันหาทางออกไม่ได้อะค่ะ
การที่แบบครอบครัวแตกแยกมันก็อาจจะทำให้คนขาดความอบอุ่นอย่างเงี้ยครับสอนในเรื่องครอบครัวว่าเราควรจะรักกันให้ดีๆ
ในรอยรักก็บอกเลยนะคะมันเศร้ามากค่ะแต่ไม่ได้เศร้าสักทีเดียวนะคะจะมีฉากแบบกุ๊กกิ๊กให้ทุกคนได้อิ่ม